ค่ะคุณผู้ชมคะบริษัทปตท.ติดอันดับมูลค่าแบรนด์องค์กรสูงสุดและเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งอันดับที่ 24 ของโลกนะคะจากการประเมินของ Brand Finance Global บริษัทที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์และการประเมินมูลค่าแบรนด์ชั้นนำของโลกตอกย้ำศักยภาพการขับเคลื่อนองค์กรในทุกมิติคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้เผยว่าปตท.ได้รับการจัดอันดับ 1 ใน 500 แบรนด์แรกของโลกที่มีมูลค่าสูงสุดกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและเป็นแบรนด์ที่มีความแข็งแกร่งสูงสุดอันดับที่ 24 ของโลกจากการประเมินของ Brand Finance Global บริษัทที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์และการประเมินมูลค่าแบรนด์ชั้นนำของโลกตอกย้ำศักยภาพการขับเคลื่อนองค์กรในทุกมิติค่ะสำหรับ Brand Finance Global ได้ประเมินปตท.จากการเติบโตของผลการดำเนินงานที่ดีมาอย่างต่อเนื่องทั้งในธุรกิจการค้าระหว่างประเทศธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่นธุรกิจน้ำมันรวมถึงการดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการส่งเสริมและฟื้นฟูการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ Mr. Alex Hay Managing Director Asia Pacific of Brand Finance กล่าวว่าอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซธรรมชาติได้เข้าสู่ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงไปเป็นการใช้พลังงานทดแทนในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนื่องจากผลกระทบของโรคระบาดและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศปตท.ซึ่งเป็นบริษัทผู้นำด้านพลังงานเล็งเห็นถึงความสำคัญและเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวโดยปรับกลยุทธ์สู่การดำเนินธุรกิจพลังงานครอบคลุมทุกมิติบนพื้นฐานของการคำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนค่ะ
ไปต่อที่อุบลราชธานีเขาบอก